วัตถุประสงค์หลักไม่ใช่อยากจะขายของแต่วัตถุประสงค์หลักก็อยากจะมาอวดว่านี่คือนาฬิกาที่ผมรู้สึกภูมิใจ แล้วก็รู้สึกชอบนะฮะมากๆนะฮะแล้วก็คงจะเป็น EDOX ที่ผมชอบที่สุดเรือนหนึ่งใน ชีวิตนักสะสมนาฬิกาของผมนะฮะ ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจสมัครเป็นสมาชิกแฟนเพจ Facebook ของผมได้นะครับในกลุ่มเราก็จะมีการจัดกิจกรรมจัด Meet and Greet แจกของรางวัลเป็นช่วงๆอาจจะมีการจัดงานประจำปีนะฮะดังนั้นถ้าใครสนใจจะเข้ามาร่วมก็ติดตามที่ลิงก์ที่เราจะแปะไว้ให้นะฮะสมัครกันมาแล้วเราก็เจอกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เอส เอส ซี Watch Talk นะฮะวันนี้ผม มีความรู้สึกมีความสุขนะฮะแล้วก็อยากที่จะมาแบ่งปันความสุขของผมกับเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆอาจจะ รู้อาจจะไม่รู้นะจริงๆผมมีพูดแทบจะตลอดเวลาว่าผมเป็นคน ชอบนาฬิกาเข้าขั้นเข้าเข้าสายเลือดนะฮะดังนั้นก็ชอบนาฬิกามายาวนานยี่สิบกว่าปีสามสิบปีเนี่ยนะฮะแล้วก็ตั้งแต่สะสมนาฬิกาจนกระทั่งมาทำธุรกิจนาฬิกานะฮะการที่ผมทำธุรกิจนาฬิกาเนี่ยผมบอกกับภรรยาผมว่าผมขอทำธุรกิจนาฬิกานะฮะเนื่องจากว่าผมอยากที่จะเสพนาฬิกาในขั้นต่อๆไปนะฮะ ผมอยากที่จะได้เจอกับซัพพลายเออร์ นาฬิกาที่เขามี ศิลปะการสร้างสรรค์นาฬิกาที่ผมอยากจะเห็นนะครับดังนั้นแน่นอนว่าการทำธุรกิจนาฬิกาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าเราจะต้องมีการใช้เงินในการซื้อสต็อกนาฬิกาเข้ามาขายแล้วพอเข้าเอาเข้ามาแล้วมันก็ต้องมีการทำการตลาดนะซึ่งจริงๆแล้วเอาก็จริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลานะมาทำการตลาดนาฬิกาสักเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็จะให้ ลูกน้องในการทำนะแต่ตัวเองเนี่ยก็คืออยากจะเสพนาฬิกาในขั้นที่มันสุดนะฮะนั้นก็มีไปแสวงหาซัพพลายเออร์ต่างๆนะรวมถึงซัพพลายเออร์ปัจจุบันที่ผมมีอยู่เนี่ยผมก็มีการพูดคุยความต้องการหลายๆอย่างให้กับซัพพลายเออร์ฟังนะฮะในตอนช่วงเริ่มต้นที่ผมทำธุรกิจนาฬิกาครั้งที่สองนะต้องใช้คำว่าครั้งที่สองนะฮะ พอครั้งที่หนึ่งผมทำนะมันสิบกว่าปีที่แล้วแล้วก็เลิกทำไปเพราะว่าที่บ้านเรามีปัญหาเรื่องกีฬาสีนะฮะคำว่ากีฬาสีเพื่อนๆคงเข้าใจมันแปลว่าอะไรนะฮะพอมาทำรอบที่สองเนี่ยผมได้คุยกับซัพพลายเออร์หลายๆเจ้านะฮะแล้วก็เมื่อสนิทกับซัพพลายเออร์มากขึ้นนะฮะผมตอนแรกได้เจอกับนาฬิกา Undone นะฮะนาฬิกา Undone เนี่ยเขาจะเป็นนาฬิกาชนิดที่ทำ custom made ให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไม่ว่าผมจะพูดถึงจินตนาการอะไรของผม ถ้าทำเฉพาะหน้าปัดเนี่ย Undone ตอบสนองได้หมดนะฮะนั้นในช่วงที่ผมทำ Undone เนี่ยผมก็รู้สึกมีความสุขนะฮะเพราะว่าผมได้ได้ใช้จินตนาการนะฮะในการทำนาฬิกา Limited Edition ที่ผมชอบนะฮะออกมาขายให้กับเพื่อนๆนะฮะแล้วก็เป็น Limited Edition ที่ ผมชอบผม เป็นคนคัดเลือก ผมเป็นคนตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำนะมันก็เลยกลายเป็นว่ารู้สึกมีความสุขดีนะพอมาถึงช่วงที่ผมเป็นตัวแทน EDOX เนี่ยนะฮะผมก็คุยกับทาง ทางเจ้าของเขานะเจ้าของเขาก็พูดคล้ายๆกับทางสไตล์อันดันนะถ้าเราอยากทำ Limited Edition ถ้าทำแค่หน้าปัดเนี่ยเขาพร้อมตอบสนองนะแม้ว่าจะทำแค่เรือนเดียวเขาก็พร้อมจะตอบสนองนะเพียงแต่ว่าราคามันอาจจะแพงกว่านะ ผมก็เก็บใส่ไว้ในใจนะในปีที่แล้วผมจัด Bangkok Independent Watch Gang ก็คือ Watch Fair ของผมเนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ยผมก็ร้องขอให้ทาง EDOX ว่า มันใช่ละเวลานี้ผมอยากก็ทำ Limited Edition ให้ผมหน่อยนะเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเฉพาะหน้าปัดมีการเพ้นแค่หน้าปัดอย่างเดียวเนี่ยมันน้อยไปนะก็คุยคุยกันก็ออกมาเป็น Limited Edition Bangkok Independent Watch Gang ในปีที่แล้วนะก็จะเป็นรูปสเก็ตนาฬิกาอยู่บนหน้าปัดแล้วก็มีการเปลี่ยนเข็มอะไรนิดๆหน่อยๆนะ ก็เหมือนกับสร้างความสุขให้กับผมในปีที่แล้วนะฮะในปีนี้เนี่ยผมก็คุยกับทาง EDOX ว่าเรามาท้าทายเพิ่มขึ้นเขาก็ถามผมว่าท้าทายอะไรเพิ่มขึ้น ผมก็บอกเขาว่าเราไม่เปลี่ยนเฉพาะหน้าปัดได้ไหมเขาก็บอกว่าบางสิ่งบางอย่างมันทำยากนะอภิชัยเพราะว่าใน supply chain เนี่ยถ้าคุณจะผลิตอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะมันต้องทำปริมาณเยอะๆงั้นถ้าคุณจะทำอย่างอื่นนอกจากผลิตหน้าปัดเนี่ยคุณอาจจะต้องสั่งเยอะมากนะ ยกเว้นแต่ผมก็อ้าวยกเว้นแต่อะไรล่ะ ยกเว้นแต่ถ้าคุณยอม ที่จะใช้โลหะมีค่านะฮะ ผมก็ถามว่าโลหะมีค่าเนี่ย เรามี option อะไรบ้างเขาก็บอกว่าเรามี option ก็คือทองคำทั้งสามสี รวมถึง Platinum นะ ผมฟังแล้วผมก็รู้สึกว่าอืม มันจะไหวไหมเพราะตอนนี้ทองคำราคามันขึ้นสูงมากนะแต่เนื่องจากว่าตัวเองมีความชอบนะในในการที่จะสร้างสรรค์นาฬิกานะ ผมก็บอกกับเขาว่าโอเคเรามาทำโลหะมีค่ากันนะฮะเมื่อคุยกันตกลงเรียบร้อยเนี่ย ทางเจ้าของ EDOX เขาก็ให้ลูกน้องเขาไปวาดสเก็ตภาพมาก็วาดมาหนึ่งแบบสองแบบสามแบบผมก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะจนกระทั่งผมไปเห็น นาฬิกาเรือนหนึ่งที่เขากำลังจะออกในปีนี้นะฮะผมก็บอกว่าเอ๊ะตัวนี้เนี่ยผมชอบนะ เพียงแต่ว่ามีบางจุดที่ผมไม่ชอบนะเรามาเอาพื้นฐานจากตรงนี้มาดีไซน์เพิ่มเติมดีไหมเราก็ได้ เอารุ่นของ Grand Ocean ของเขาเนี่ยนะฮะมามาโมนะฮะแล้วเราก็ได้เป็นต้นแบบออกมานะก็เป็นนาฬิกาที่ออกแบบมีการวาด drawing นะฮะจนกระทั่งให้ผมเป็นคน approve นะฮะ ผมก็รู้สึกมีความสุขมากมันเหมือนกับว่าเป็นการที่เราได้ร่วมที่จะออกแบบคู่กับเขานะแล้วนี่ก็เป็นนาฬิกาที่ผมได้มานะการที่ผมได้นาฬิกาเรือนนี้มาเนี่ย ต้องบอกเล่าไว้อย่างนี้ว่าเพื่อนๆก็ทราบว่าปีนี้เนี่ยราคาทองคำเนี่ยมันขึ้นสูงมากนะมันขึ้นสูงจนกระทั่งว่าใครที่ซื้อทองคำปีที่แล้วเนี่ยปีนี้จะกำไรอย่างมหาศาลเพราะราคาทองคำขึ้นกัน สาม สี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะตอนที่ผมจอง Platinum นี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ Platinum เนี่ยตอนที่ผมจองเนี่ยจองนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยราคา Platinum ไปถึงกรัมละประมาณ สองพัน กว่าบาทนะฮะก็ลำพังแค่ ราคา Platinum เนี่ยนาฬิกาเรือนนี้ใช้ Platinum อยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมนะนั่นก็เท่ากับว่าลำพังแค่ราคา Platinum เนี่ยนาฬิกาเรือนนี้ก็วัสดุอย่างเดียวก็ไปแล้ว สองแสน กว่าบาทนะแต่ว่าการที่ผมได้ออกแบบคู่กับเขาแล้วผมก็บอกกับเขาว่าในเมื่อจะทำแล้วต้องเอาให้มันสุดนะผมก็บอกต้องการว่าให้เขาพิมพ์บนหน้าปัดไปเลยว่า Bangkok Edition แล้วก็ขอร้องเขาว่าทำแค่ห้าเรือน ถ้าเขาจะทำ Limited Edition ให้ประเทศอื่นที่มีแบบคล้ายๆกับเราต้องไม่เหมือนเรานะสีต้องไม่เหมือน หรือว่าต้องมีบางอย่างที่ไม่เหมือนนะฮะแต่เขาจะเอาต้นแบบตัวเรือนไปทำที่อื่นได้อันนี้ผมผมไม่ว่าอะไรอ่ะมันก็จึงออกมาเป็น นาฬิกาบนข้อมือของผมนะ นาฬิกาเรือนนี้เนี่ยจะเป็นนาฬิกาสองสองเข็มครึ่งแบบที่ผมชอบนะ ใช้กลไกของ Sellita เกรดพรีเมียมที่สุดของ Sellita นะฮะแล้วก็มี power reserve อยู่ถึง ห้าสิบหก ชั่วโมงนะฮะตัวเรือนเนี่ยทำจาก Platinum นะฮะตัวหัวเข็มขัดก็ทำจาก Platinum นะสายจะเป็นสายหนัง Alcantara นะฮะก็ถามความรู้สึกเมื่อเห็นตอนแรกก็ว้าวนะฮะมันเป็น ความเรียบหรู ที่ดูดีนะฮะแล้วก็ผมเป็นคนที่มีสิทธิ์เข้าร่วมออกแบบกับเขา กล่าวคือผมไม่ได้เป็นคนออกแบบหรอกผมก็พูดว่าควรจะ modify อะไรบ้างเขาก็วาดออกมาเป็นสเก็ตแล้วก็ให้ผม approve นะแล้วเราก็ได้นาฬิกาเรือนนี้มานะ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยแน่นอนละว่ามันมันมันทำจาก Platinum นะแล้วเฉพาะลำพังราคา Platinum บวกกับกลไกบวกกับปริมาณที่มันน้อยมากๆเนี่ยลำพังแค่ต้นทุน ในการสร้างนาฬิกาเรือนนี้ผมก็ว่ามันก็อยู่ราวๆสามแสนกว่าบาทแล้วนะดังนั้นบวกกับกำไรของเขาบวกกับค่านู่นนี่นั่นเขาบวกกับภาษีนำเข้าจากประเทศเราบวกกับ แวตอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนาฬิกาเรือนนี้มันจึงไม่ถูกนะฮะแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามีความสุขแล้วก็ได้ขึ้นข้อนาฬิกาที่เหมือนกับออกแบบด้วยตัวเองเนี่ยก็จะรู้สึกว่า มันมันมันว้าวมากนะฮะนั้นตัวนี้เนี่ยผมผลิตมาทั้งหมดห้าเรือนนะฮะ ตอนนี้เรายังเหลืออยู่สองเรือนนะก็ไม่ทราบว่ามีเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเป็นฝาแฝดร่วมกับผมไหมนะฮะแน่นอนล่ะเพื่อนๆก็อาจจะได้เห็น นาฬิกาเรือนนี้ใน Bangkok Independent Watch Gang ไปแล้วนะฮะซึ่งกว่าที่คลิปนี้จะตัดเสร็จ งานก็คงผ่านไปแล้วนะฮะ นาฬิกาตัวนี้เนี่ยผมก็ทำมาเพื่องาน Bangkok Independent Watch Gang โดยเฉพาะก็หวังว่า ใน Watch Gang ช่วง Watch Gang จะมีคนชอบแล้วก็สั่งซื้อนาฬิกาเรือนนี้ไป แต่ถ้าไม่เพื่อนๆที่ได้ดูคลิปตัวนี้อยู่จะสนใจนาฬิกาเรือนนี้ไหมนะฮะสำหรับคนอื่นๆเป็นยังไงผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมในฐานะที่เป็นนักสะสมคนชอบนาฬิกามายาวนานเนี่ย การได้สร้างสรรค์นาฬิการ่วมกับผู้ผลิตมันเป็นความฝันของผมเสมอนะฮะ นั้นครั้งนี้ก็เหมือนกับเป็นความฝันเบื้องต้นนะในบรรลุไปอีกหนึ่งเป้าหมายแทนที่เราจะได้ออกแบบแค่หน้าปัดนะนี่เราได้ออกแบบร่วมในตัวเคสด้วยวัสดุด้วยสีสันด้วยอะไรอย่างนี้นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบมากน้อยแค่ไหนแต่ตัวผมเองผมผมชอบมากนะแล้วก็ณตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้เหลืออยู่สองเรือนก็หวังว่าในช่วง Bangkok Independent Watch Gang จะมีคนมาซื้อไปนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีขายได้หรือเปล่าเพราะราคาก็ค่อนข้างแพงนะฮะที่ผมบอกว่าราคาวัดใจอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น นะฮะนั้นหลังราคาหลัง Watch Gang แล้วเนี่ยผมก็อาจจะต้องมีการขึ้นราคานิดหน่อยนะเพราะว่าอย่างที่บอกนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยต้นทุนมาถึงผมเนี่ยมันก็ สี่แสน กว่าแล้วนะบวกกับภาษีบวกกับ แวต นะฮะการที่ผมขายราคาวัดใจที่ ห้าแสนเก้าหมื่น เนี่ยแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะบอกพูดตรงนี้อย่างไม่อายก็ได้เหลือกำไรอยู่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ก็ถือว่าสำหรับการทำธุรกิจนาฬิกาเนี่ยต้นทุนแพงขนาดนี้เนี่ยกำไรแค่นี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยอมรับกันไม่ได้นะแล้วนาฬิกาที่เขาจะทำคล้ายคลึงกับแบบนี้จะทำให้กับต่างประเทศนะฮะคนละสีสันกันแล้ว Limited Edition ที่จำนวนมากกว่านี้เนี่ยเขาขายแพงกว่าผมเกือบสองเท่านะ ดังนั้นถ้าใครสนใจนาฬิกาเรือนนี้ก็ติดต่อได้เลยนะฮะแต่จริงๆวันนี้ผม วัตถุประสงค์หลักไม่ใช่อยากจะขายของแต่วัตถุประสงค์หลักก็อยากจะมาอวดว่านี่คือนาฬิกาที่ผมรู้สึกภูมิใจ แล้วก็รู้สึกชอบนะฮะมากๆนะฮะแล้วก็คงจะเป็น EDOX ที่ผมชอบที่สุดเรือนหนึ่งในชีวิตนักสะสมนาฬิกาของผมนะฮะชอบไม่ชอบคลิปผมฝากคอมเมนต์นะฮะชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ